นะคะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง ZEEAOY FF นะคะ วันนี้ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะคะทุกคนช่วงนี้ซีติดงานนะคะ งานยุ่งหน่อยๆค่ะทุกคน วันนี้ซีนะคะตั้งใจจะมาสุ่มแพ็คโมมิจินะคะทุกคนคือแบบมันออกมาใหม่ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเนี่ยเนี่ยค่ะกล่องละยี่สิบห้าเพชรนะคะทุกคนใช้หนึ่งร้อยโทเค็นแลกได้นะคะถึงจะได้ชุดนี้แล้วก็มีชุดเก่ากลับมาขายอีกมากมายเลยนะคะทุกคนนี่นะคะแต่นี้มีชุดใหม่ชุดเดียวคือแบบสวยมากเลยดูทรงผมนะคะให้ดูทรงผมนี่นะคะก็เสื้อแล้วก็กางเกงและรองเท้านะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูชุดเต็มๆกันเลยนะคะแบบตอนใส่เต็มๆนะคะทุกคนให้ออกไปแล้วก็ไปที่หน้ากิจกรรมนะคะทุกคนนี่ค่ะนี่นะคะทุกคนตอนใส่ชุดเต็มๆคือแบบมันสวยมากนี่หรูหราออกแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่มกันเลยนะคะทุกคนซีก็จะทำการสุ่มทีละสิบกล่องนะคะเป็นสองร้อยห้าสิบเพชรนะคะเราจะมาดูสิบกล่องแรกเฮ้ยได้สิบโทเค็นได้สองโทเค็นได้ห้าโทเค็นแล้วก็มีหนึ่งออกนะคะเฮ้ยทุกคนสิบกล่องแรกคือไม่เกลือนะซีได้มาสามสิบโทเค็นเดี๋ยวเราลองไปดูกล่องที่ยี่สิบนะคะโอ้ยได้ห้าโทเค็นสองโทเค็นนอกนั้นนอกนั้นก็หนึ่งโทเค็นนะคะทุกคนไปต่อค่ะกล่องที่สามสิบค่ะอ้าวค้างเอ้าสุดยอดไปเลยทุกคนวิซีได้กางเกงของอันนี้นะแล้วก็หมวกแล้วก็เฮ้ยสุดยอดไปเลยได้แล้วอุ้ยทุกคนซีได้ทั้งกางเกงแล้วก็เสื้อเอ้าเฮ้ยทุกคนเฮ้ยซีได้ได้ทรงผมของมันอะคือแบบอือหือตอนนี้มีอยู่ห้าสิบเอ็ดโทเค็นแล้วค่ะวิก็ไม่ค่อยเกลือนะจัดไปอีกสิบกล่องนะคะทุกคนโอ้ยตอนนี้ก็กล่องกล่องนี้ก็เกลือนะคะทุกคนเอาเผลอกดทุกคนซีเผลอกดหนึ่งกล่องนะคะต่อไปจัดไปนะคะทุกคนก็อุ๊ยสุดยอดไปเลยต่อไปจะได้อะไรเฮ้ยทุกคนซีได้ทั้งเสื้อแล้วก็ทรงผมของเซ็ทโมมิจินะคะทุกคนต่อไปนะคะเหลือกี่โทเค็นตอนนี้มีอยู่เจ็ดสิบหกโทเค็นสุ่มต่อค่ะสุ่มต่อไม่ร้อนแล้วนะไปนะคะอุ๊ยสิบโทเค็นก็ออกโอ้ตรงนี้ก็เกลือนะคะทุกคนนี้มีเก้าสิบเจ็ดเหลืออีกสามที่จะเปิดทีละกล่องนะคะได้หนึ่งก็เอากล่องนี้ได้ห้าทำการแลกได้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็จะมาแลกที่หน้ากิจกรรมนะคะทุกคน นี่ โห ใส่เป็นเซตแบบสวยมากทุกคน ดู สุดยอดไปเลย นี่นะคะ ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ แพ็คโมมิจินะคะ แคปหน้าจอแป๊บ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็กดเปิดเลยค่ะ ใช้ทันทีแต่เสียดายนะคะ เวลาแลกโทเค็น มันจะได้โทเค็นแบบ โทเค็นแดง โทเค็น เอฟ เอฟ น้อยมากเลย ถ้าเรามีของอยู่แล้ว ซีก็ได้ทำการใส่ชุดเซ็ทโมมิจิเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ซีชอบรองเท้าหมี ซีก็ใส่ ซีก็เลยใส่รองเท้าหมีนะคะทุกคน แล้วก็ซีก็จะมาสรุปเพชรนะคะ ตอนแรก ซีมีเพชรอยู่ประมาณ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า เพชรนะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ แปดร้อยยี่สิบสาม เพชรนะคะ ก็ซีก็ได้ไปบวกลบคูณหารอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ซีก็ใช้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะคะ ก็ถือว่าไม่เกลือนะคะ เพราะว่าซีได้ทั้งชุด ทั้งเสื้อสีแดง แล้วก็กางเกงสีแดงนะคะ เป็นเซตอะไรนี่แหละ ซีจำไม่ได้ ซีก็มาสุ่มให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่าเกลือหรือไม่เกลือนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ ไอ ดี แล้วก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะคะ ซีก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ซีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย